ค่ะเทศบาลเมืองปัตตานีร่วมกับชมรมชาวไทยเชื้อสายจีนจังหวัดปัตตานีค่ะจัดงานไหว้พระจันทร์ประจำปี 2568 ค่ะ ที่ลานอเนกประสงค์มูลนิธิธงเต็กเซียงตึงปัตตานีค่ะนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานเปิดงานวันไหว้พระจันทร์ประจำปี 2568 โดยได้รับเกียรติจากนายพานุอุทัยรัตน์นายกสมาคมชาวปัตตานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองปัตตานีสมาชิกสภาเทศบาลและแขกผู้มีเกียรติและประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับงานในครั้งนี้ค่ะเพื่อสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามส่งเสริมความรักความสามัคคีในครอบครัวรวมถึงเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวตลอดจนเป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดปัตตานีค่ะ
ปิดท้ายในวันนี้นะครับผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการเปิดอาคารของโรงเรียนศรีชีวันวิทยานะครับในพื้นที่ตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศของโรงเรียนศรีชีวันวิทยาอำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับโดยได้มีการเปิดอาคารเรียนหลังใหม่ที่สร้างขึ้นโดยเงินบริจาค 7 ล้านบาทจากเชคคอลิดอัลมุลานะครับซึ่งเป็นผู้มีจิตศรัทธาจากประเทศคูเวตโดยสนับสนุนผ่านมูลนิธิเพื่อส่งเสริมและพัฒนาสังคมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบรรยากาศเต็มไปด้วยความยินดีและความภาคภูมิใจของชุมชนโดยได้รับเกียรติจากนายมุกตามะทานนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยะลาขออภัยนะครับส่วนจังหวัดยะลานะครับได้เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารโรงเรียนนักเรียนผู้ปกครองและประชาชนเข้าร่วมท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความยินดีและความภาคภูมิใจของชุมชนนายมะสุบรีซาอุโซะนะครับผู้ก่อตั้งโรงเรียนศรีชีวันวิทยากล่าวว่ารู้สึกดีใจและซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับการบริจาคอาคารเรียนหลังนี้ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการจัดการเรียนการสอนในวันนี้และในอนาคตข้างหน้าครับ